โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากเรือ Please mind the gap between the boat. Alight here for the Temple of Dawn. 紂王庙。
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเล่าเรื่องผ่านเลนนะครับ วันนี้วันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สี่โมงกว่าๆครับ ผมอยู่ที่ห้างไอคอนสยาม กำลังจะพาทุกท่านไปที่ท่าเรือมหาราชครับ จุดหมายของผมอยู่ที่นั่นนะครับ ระหว่างทางที่จะเดินทางไปที่นั่น ผมจะพาทุกท่านชมบรรยากาศสวยๆสองริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมและดีที่สุดครับ ที่เราจะสัมผัสกับพระอาทิตย์ตกดินกับบรรยากาศของทั้งสองฝั่งนะครับ เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมมากๆเลย บรรยากาศจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปชมด้วยกันครับ ตอนนี้เรือมาแล้วครับ เดี๋ยวไปลงเรือกันก่อนนะครับ
Claro, este nos ha cobrado cuarenta euros turístico, pero tú coges pues lo normal, lo de la gente normal, que son cuatro barcas y vale quince, diez más, doce más moverse por el río. Lo más caro aquí yo por lo que es.
เป็นช่วงเวลาของการท่องเที่ยวชมและสัมผัสบรรยากาศ สองริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาที่เหมาะสมและดีที่สุดช่วงเวลาหนึ่งเลยนะครับ เราจะเห็นท้องฟ้าสวยๆ เราจะเห็นสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาได้อย่างเต็มหูเต็มตาเลยทีเดียว
ท่าเรือต่อไป ราชวงศ์
บรรยากาศบนเรือก็สุดยอดมากๆเลยครับ
เอ็นห้า ผู้โดยสารที่ต้องการไป สำเพ็ง
นักท่องเที่ยวก็เดินไปตามจุดต่างๆนะครับอยู่บนดาดฟ้าเรือ
เยาวราช ได้ที่ท่าเรือนี้ Next Pier
ชมวิวทิวทัศน์
ราชวงศ์ เอ็น five
มุมกว้างได้อย่างงดงามมากๆนะครับ
Alight here for Chinatown
ท้องฟ้าสวยมากนะครับ
สำเพ็ง Market
ทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใส
唐人街
ทุกคนมีความสุขครับ แนะนำพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ถ้ามีเวลาลองมาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ดูนะครับ ราคาตั๋วก็ไม่แพงด้วยครับ สี่สิบ บาท การเดินทางก็ถ้าเราจะเริ่มจริงๆก็ตั้งแต่ห้างเอเชียทีคครับ ไปสิ้นสุดที่ท่าเรือพระอาทิตย์ การเดินทางใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงครับ แล้วก็จะมีจุดจอดตามจุดต่างๆนะครับ ท่าเรือตากสิน ท่าเรือไอคอนสยาม ท่าเรือราชวงศ์ ท่าเรือราชินี ท่าเรือวัดอรุณมหาราช ท่าช้าง ท่าวังหลัง รวมถึงท่าเรือพระอาทิตย์จุดสุดท้ายนะครับของเรือเจ้าพระยาทัวริสต์โบ๊ท บรรยากาศดีมากครับ ต้องบอกเลยว่าถ้าใครขึ้น เรือท่องเที่ยวราคา สี่สิบ บาทเนี่ย เราต้องเลือกที่จะขึ้นในช่วงเวลาที่เหมาะสมแล้วอากาศจะไม่ร้อนครับ ขึ้นช่วงประมาณ สี่โมงเป็นต้นไปนะครับ จนถึง เอ่อ เที่ยวสุดท้าย หกโมงครึ่ง เราจะได้สัมผัสบรรยากาศสวยๆแบบนี้ครับ บนเรือนี้หลายๆคนมีความสุขมากครับ มีความสุขมากๆเลยนะครับ ชมบรรยากาศสวยๆแบบนี้ไปด้วยกันนะครับ แล้วพบกันอีกครั้งหนึ่งที่บริเวณ เอ่อ ท่าเรือราชินีครับ
ราชวงศ์ ราชวงศ์ สำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นท่าเรือนี้ กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้านท้ายเรือ ราชวงศ์ ราชวงศ์ For passengers alighting here, please stand by at the exit. โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากเรือ Please mind the gap between the boat and the pier.
Não tô entendendo nada, não tô entendendo nada. Caralho. Fala minha língua, cara.
ท่าเรือต่อไป ราชินี เอ็น เจ็ด ผู้โดยสารที่ต้องการไป วัดโพธิ์ ปากคลองตลาด ท่าเตียน และรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สายสีน้ำเงิน สถานีสนามชัย ได้ที่ท่าเรือนี้ Next Pier ราชินี เอ็น เจ็ด Alight here for วัดโพธิ์ or Temple of Reclining Buddha ท่าเตียน Flower Market and เอ็ม อาร์ ที Blue Line สนามชัย Station.
ราชินี ราชินี สำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นท่าเรือนี้ กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้านท้ายเรือ ราชินี ราชินี For passengers alighting here, please stand by at the exit. โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากเรือ Please mind the gap between the boat and the pier. ท่าเรือต่อไป วัดอรุณ ผู้โดยสารที่ต้องการไป วัดอรุณราชวราราม ได้ที่ท่าเรือนี้ Next pier วัดอรุณ Star W Alight here for
วันนี้คุ้มค่า
the Temple of Dawn.
มากๆครับที่ลงเรือ
庙
มาในเที่ยวเวลา สี่โมงครึ่งครับ บรรยากาศดีมากๆเลยครับ โอ้ท้องฟ้าก็ถือว่าสวยนะครับ ไม่มีไม่มีฝน บรรยากาศงดงามจริงๆครับ มาถึงจุดที่นักท่องเที่ยวรอคอยครับ ทุกคนหยิบมือถือขึ้นมาเพื่อที่จะถ่ายรูป
วัดอรุณ
ด้านหน้าก็คือพระปรางวัดอรุณครับเปิดไฟ
วัดอรุณ สำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นท่าเรือนี้
สีทองเหลืองอร่าม
กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้านท้ายเรือ
โอ้โหงดงามจริงๆครับ นักท่องเที่ยวก็
วัดอรุณ วัดอรุณ
กำลัง เพ่งมองไป
For passengers alighting here, please stand By at the exit.
ทางเดียวกันครับ บรรยากาศแบบนี้
โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากเรือ
มีอยู่ที่เมืองไทยนะครับ
Please mind the gap between the boat and the pier.
แล้วก็เป็น การท่องเที่ยวที่ราคาไม่แพงด้วย สี่สิบ บาทนะครับ งดงามจริงๆดูนักท่องเที่ยวสิครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นช่วงเวลาที่วิเศษที่สุดครับที่เราได้ชม พระปรางในช่วงเวลานี้นะครับก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดิน จุดหมายปลายทางของเราอีกจุดหนึ่งนะครับและก็เป็น จุดที่นักท่องเที่ยวหลายๆคน อยากจะสัมผัสนั่นก็คือพระบรมมหาราชวังครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศที่จุดนั้นกัน แล้วก็จะถึงจุดหมายของผมนั่นก็คือท่าเรือมหาราชครับ
Next pier ท่าช้าง N nine. Alight here for the Grand Palace and the Temple of Emerald Buddha. ต้าหวงกง
วันนี้พระบรมมหาราชวัง งดงามมากๆเลยครับ เมื่อสักครู่นี้ นักท่องเที่ยว หันมองไปทางด้านซ้าย ชมความสวยงาม ชมบรรยากาศที่วัดอรุณ แต่ตอนนี้นักท่องเที่ยวต้องเหลียวมองมาทางขวา ก็จะพบกับพระบรมมหาราชวัง ท้องฟ้าสวยมากนะครับ ท้องฟ้าสวยมากๆจริงๆครับ ขอบพระคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ท่าช้าง ท่าช้าง สำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นท่าเรือนี้ กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้านท้ายเรือ ท่าช้าง ท่าช้าง For passengers alighting here, please stand by at the exit. โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากเรือ Please mind the gap between the boat and the pier.
ท่าเรือต่อไป ท่าเรือต่อไป ท่ามหาราช ผู้โดยสารที่ต้องการไป ท่ามหาราชคอมมูนิตี้มอลล์ ร้าน Sense of Thai และท่าพระจันทร์ ได้ที่ท่าเรือนี้